ขอเสนอคลิปคลิปนี้อีกครั้งครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกับท่ามท่ามกลางอีแก่ครับ แม่น้ำเราจะมีอีแก่ประมาณแปดพันกว่าตัวครับ แต่เราแต่เราคือตอนนี้จะยังไม่ออก ถ้าจะออกประมาณประมาณหกโมงหกอะไรอะไรนี่ ถ้าจะออกประมาณหกโมงเช้าครับอีแก่จะออกมากมา ตอนนี้อยู่มาอยู่ถ้ำพระครับ จริงๆวันนี้ผมก็อยาก มาเสนอครับ ผมมาช่วยทุกคนเพราะว่าผมมาพายเรือครับ
ผิดผิดผิด ผิดแล้ว
<laughs> ฮะ
ผิดทาง
ผิดทาง โอ้ขอโทษครับผมพายผิดทาง
โอ้เรียนพายเรืออะไร เอาทางกันพาย
เล็กๆถีบลงน้ำนะ
นี่คืออะไรวะ
วันนี้ผมจะมาเสนอกับวิธีการพายเรือนะครับ ทางนี้ทางนี้เขาเรียกว่าใบพายนะครับ เวลาการพายอันอันนี้หมายถึงว่าด้ามด้ามพายนะครับ ถ้าการพายเราต้องจับทางใบพายนะครับ แล้วก็พายครับ
ผิดแล้วผิดแล้วผิดแล้ว
อ่ะ
ผิดแล้ว
หรือว่าเรือไอ้แคนูเขาจะพายกันอย่างนี้ครับ เราก็ลองสาธิตว่าเรือแคนูจะพายได้ไหมครับ โอ้โห ขอโทษ ขอโทษ ไม่พายไปไม่พายไปโดนทองครับ
ตรงนี้คืออะไรเนี่ย
น้องอีเงียงครับ
พี่วัยรุ่นเขามาทำอะไรกันหรือเปล่า
มาขายมะเขือครับ
อ๋อมาขายมะเขือ
จอ ลงยางไว้มันนักเลย ป้าบอกเงี้ยวไง
ดูบรรยากาศโดยรอบครับ
ลบกระเรียอะไรวะ
บรรยากาศจะสวยมาก
เป็นหวานเนาะ ไม่หวานหวานจริง ไม่หวานขนาดนั้น ไปเอาไว้เองไว้
แล้วเที่ยว
นี่ครับ พระเอกเรือเรื่องไททานิกครับ เป็นคนไทยชื่อเปิ้ล
ถ้าถ้าอยากมาเที่ยวถ้ำพระบริการไม่แพงครับ คนละสองหมื่นครับสองหมื่น สองหมื่น
ลบศูนย์หน่อยกี่ตัวสี่ตัว
ไม่ไม่ลบครับไม่ลบคนละสองหมื่น
อ้าว
จอนั่งหน้าเราพี่เอไปนั่งหลังไหม
นะครับ ได้นั่งเรือได้นั่งเรือแบบ
แล้วมันขาเบรก
ชมวิว ติดแอร์ดูธรรมชาติ
สาวว่ามีมันว่า
ทำให้เราได้รับรู้ว่า นี่นี่ดูบรรยากาศดูบรรยากาศนี่มันจะมี มีท่าเรือ ชิดไหนครับชิดไหนชิดไหน
แอดเรือ
ท่านจอ ออกรายการช่องไหนนี่
ดี วาย เอ็น
ไม่ใช่ไม่ใช่ ว่าท่านจอเป็นคนดำเนินเรื่องนะ บอก
ช่องฟิตช่องฟิต
ต้องกด
ช่องฟิต อันนี้ท่าครับ ท่าสองครับ อันนั้นท่าท่า อันอันนี้ท่าสองทำให้เรารถนี่อันนี้คือท่าสองนะครับ อันนั้นคือท่าหนึ่งเราจอดรถไว้ที่ท่าหนึ่ง
เอาค่ะ ผมนะ ไม่บอกครับ
อธิบายต่อ
ไอตอนนี้โอกับจานเปิ้ลนั่งนั่งอยู่ข้างหน้านะครับแต่ว่าไม่มีประโยชน์ไม่มีสาระอะไรเลยเมาเหล้าแล้วก็รั่วแล้วก็ทั่วไปกันแหละครับ เอกบอก
กระต๊อบกระต๊อบกระต๊อบ
อ๋อกระกระต๊อบนี้ไว้ไอ เพิ่นไปมากรีดยางครับพอกรีดยางตอนกลางคืนก็ดึบดึบ
จอบอกลุงแกหน่อยว่าเรืออีกสิบคนอยู่นู่น กันนั้นกันนั้นกันนั้น มาพอได้
ฮะอะไรนะ
บอกลุงแกว่าเรืออีกสิบคน
<laughs>
มาพอได้
โอ้ยอย่าไปหาตุ้มหาตัวมันอ้าวตอนนี้เราจะมาถึงนะครับ รถคันในเห็นอยู่ไกลๆรถอะไรนะ รถเชฟสีขาวนะครับเราไม่ได้เอามา
อ้าว
เราเอามอไซค์มาทุกคนนี่ครับเอามาคันเดียวฮะ ระวังเด้อระวังเด้อ
ถ้าจอไม่ได้ซื้อมาถ้าจอก็หามอไซค์กลับนะครับ
เฮิมโอ้ โอ้
รู้แล้วทำไมเรือไททานิก เดี๋ยว
โอ้ขอโทษนะครับลืมเบรกลืมเบรกครับลืมเบรก
ถ้าจอปอนั่งหลังเมื่อกี้นี่เจิด
จบการนำเสนอ
จบการนำเสนอ ผู้ใหญ่รายงาน